แล้วกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เกม Minecraft ตัวนี้เลยนะครับ Let's go เล่นกันเลย ภาพมันสวยมากๆเลยนะครับทุกคน แป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้าห้องมานะครับ มา นะครับผม มา เริ่มเลย สร้างโลกใหม่เลยนะครับ เอากล่องไปด้วย สร้างสดๆเลยนะครับ ฟู ตัดไปตอนที่เราเข้าเกมเลยดีกว่านะครับ มาครับ เข้าเกมแล้วผมก็ลืมกดนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้เสกนะครับ เริ่มมาแล้วก็ตัดไม้ก่อนนะครับ เพราะเราเกิดบนต้นไม้ <laughs> นะครับ ตัดไม้ก่อน โอ้ย แหลกแหลกแหลก มาเกิดบนต้นไม้นะครับ สวยมากครับภาพ ว้าว ไม้เยอะมากเลย ไม่ต้องไม่ได้เสกนะเนี่ยทุกคน
แกงไก่ไม้
ต้นไม้ เฮ้ย ทุกคน ปกติผมเสกมาผมจะได้แค่
ให้หัวอาหารมันกินเลย กินมันได้
ว้าว แค่ไอ้นี่นะครับ แครอท อันนี้มีโปเตโต้ โปเตโต้ มีโปเตโต้ นี่ไม้นะครับ มันเป็นปลานะครับผม ว้าว ได้ของเยอะมากเลยครับ รอบนี้ นี่ได้ของดีด้วย มาครับ เราจะไปหาแกะสามตัวนะครับ เราจะมาคราฟที่นอน ฮะ กระเป๋านักเรียนอยู่ในตู้ของหนู
ไปดำๆอย่างเงี้ยนะ
เช็ดก็น่าจะได้แล้วแหละ โรงเรียนเปิดพรุ่งนี้ โอ้ย แบตหมด
แล้วไม่ชาร์จอะ
กำลังจะชาร์จเนี่ย จะบ่นทำไมเนี่ย ห่วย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  บ่นอยู่นั่นแหละ บ่นอยู่นั่นแหละ มาครับ ผมชาร์จแบตแป๊บนึง โอเค Let's go นี่แกะตัวแรก ตัวที่หนึ่ง เก็บเลเวลด้วย
ดีเลย
น้องหมู อุ้ย ยังมีอาหารกินเก็บไปก่อน อาหารแม่ ครับผมแล้วก็จะขุดถ่านกันเลยแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับผมก็จัดที่นั่งผมก่อน โอเคมา Let's go อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ นี่ครับ ผมมันจะได้ของดีนะครับผม เก็บไปด้วย ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่าไปเก็บเพชร อันนี้ฐานนี้อันนี้สำคัญนะครับ สำคัญมากๆด้วยเลยนะครับ ขุด อันนี้มี5ก้อน
เก็บเป็นน้ำขวดเปล่าคนเนี้ย
เดี๋ยวเราค่อยนี่นะครับ อันนี้ค่อยไปใช้ ยามที่จำเป็นนะครับผม เพราะว่าผมชอบไบโอมเนี้ยที่มันเป็นไม้สีขาว โคตรชอบ แล้วไบโอมเนี้ยแกะเยอะมากครับไบโอมไม้เบิร์ด แต่ไม้เนี้ยทุกคน แกะเยอะ นะครับ มีอีกแบบนึงนะครับผม แต่ผมลืมอัดไว้นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบย่อมๆผมไม่เจอแกะเลย ผมไม่ย่อมแล้วทุกคนดูข้างบน นี่น้องวัวแต่ผมไม่เจอแกะเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยได้แกะได้ยินแกะแล้วได้ยินเสียงแกะ อยู่ตรงไหน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแกะนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ได้ยินป่ะทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวทุกคนผมได้ยินเสียงแกะแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ใจ หรือว่าจะเป็นฝั่งนู้น แต่ปกติผมเล่นมันจะไม่ได้แหลกอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มีตัวบันทึกหน้าจอมามันก็เลยแหลก ที่ผมได้ยินเสียงแกะนะทุกคนมันไปไหนของมันล่ะ มันอยู่ไหนอะ คน ผมได้ยินนะทุกคนนี่ไงโอ้โหตัวสี ได้แล้วแต่ก็ยังดีค่อยไป เปลี่ยนสี กับสีแดงไปด้วย ตักสองอัน ไว้แหละ โอ้ทุกคนมันเป็นถ้ำใหญ่มาก น่าจะมีเหล็กนะครับตรงเนี้ย เจอทรายก็เดี๋ยวเราไปขุดไปเอาทราย มาปลูกแคคตัสดีกว่านะครับ แป๊บนึงนะครับ มาครับผม ที่คุยกับนี่ครบ3ตัวแล้ว แต่ถ้ามีอีกสีขาวล้วนแล้วน่าจะดีเลยทุกคน โอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยขึ้นไม่ได้
ว่าจะมักหน้าดู
ทุกคนมันแหลกมากเลยอะ โอ้ต้นอะไรเนี่ยมันยาวขนาดนี้ สูง สูงมากๆเลยครับทุกคนโอ้ยแหลกมากเลยทุกคน ทำไมมันแหลกอย่างนี้แป๊บนึง ก็ยังแหลกกันทุกคนปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะเจาะรูน้ำ ทุกคนมันพังเลย ผมจะเอาแค่อันเดียวนะเนี่ย เอาอย่างเดียวเลย สำรวจขอมองก่อน มีทาง ไอ้เหล็ก ใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่นะเหล็ก ใช่จริงด้วยเหล็ก โอ้ยแป๊บนึงนะครับทุกคนขอขุดเหล็กก่อน เตรียมไปสิ โอ้ยโทรศัพท์มันค้างอะทุกคนปกติมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย ไม่ได้ ตกใจ ตกใจซอมบี้ทุกคน ผมเจอดอกไม้สีขาว โอ้ยติดอะไรเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับมันจะมี part 2เนี่ยนะครับ แค่นั้นแหละแหลกมากไม่ไหว